สนับสนุนโดย Megaten Health สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Up Wealth Up Level เรื่อง Wealth กับ MONEY LAB ในวันนี้นะครับ ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ก็เป็นวันที่กองทุน ThaiESGX นะครับ ได้ปิดการขายลงแล้ว วันนี้ครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับเม็ดเงินในกองทุน ThaiESGX กันครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคุณชวินดา หาญรัตนกูล CFP และนายกสมาคมบริษัทจัดการลงทุนครับ สวัสดีครับคุณชวินดา
สวัสดีค่ะ
กองทุน ThaiESGX อันนี้ครับมีเม็ดเงินอย่างไรบ้างครับ หลังจากปิดการขายไปครับ
คือเอาสองส่วนนะคะมาถ้าเกิดเป็น NAV มูลค่าทรัพย์สินสุทธิเนี่ยอยู่ประมาณ 32,400 ล้าน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเม็ดเงินที่ไหลเข้ามา
ครับ
เพราะว่าอันนี้จะรวมในส่วนของ มูลค่าทรัพย์สินที่มี value เพิ่มขึ้นด้วยนะคะอย่างถ้าเกิดพูดถึงเงินไหลเข้ามาจริงๆเนี่ยเราได้ตัวเลขมาสุดท้ายนี่ประมาณ
ครับ
31,500 ล้านนะคะรวม2ก้อนค่ะ
ครับ
ซึ่งถ้าเป็น
ครับคุณชวิน
ค่ะ ถ้าเป็น LTF เนี่ยประมาณเพราะจริงๆแต่ละบลจ.มีลักษณะโครงสร้างของกองทุนไม่เหมือนกันบางคนรวม
ครับ
เงินเม็ดเงินใหม่กับเม็ดเงินเก่าคือ LTF นี่เข้ามาเป็นก้อนเดียวเลยแยกไม่ค่อยได้ชัดเจนนะคะแต่ถ้าดูจาก ข้อมูลที่ได้จริงๆจาก Morningstar เนี่ยเราได้ ประมาณ 24,000 4,000 ล้านเกือบ 5,000 นะคะ 24,000 เกือบ 5,000 ล้านเนี่ยเป็น เม็ดเงินมาจาก LTF และประมาณ 6,600 ล้านเนี่ยมาจากที่เป็นเม็ดเงินใหม่
ครับ
ค่ะ
ครับ ครับคุณชวินดาครับแล้วถ้าเทียบเป็นแล้วตัวเม็ดเงินใหม่ที่เข้ามาใน ThaiESGX เนี่ยครับถือว่าต่ำกว่าคาดหรือมากกว่าที่คาดการไว้หรือเปล่าครับ
โอ้ต่ำกว่าเยอะเลยค่ะ
ครับ
ต่ำกว่าประมาณการเยอะแต่ถ้าเกิดสมมติเราเทียบกับตัว SSFX เนี่ยที่เคยมาเป็นกลไกในการขับเคลื่อนตลาดสมัยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ก็ใกล้เคียงนะคะใกล้เคียงต่ำกว่าเล็กน้อยประมาณพันกว่าล้านค่ะ
แล้ว
ก็จริงๆแล้วเราตอนแรกเราประเมินไว้มากกว่านี้แต่ปรากฏว่าสถานการณ์อาจจะ อย่างที่ทราบนะคะมีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดความหวั่นไหวของนักลงทุนในการลงทุนก็เลยทำให้เม็ดเงินนี้ไม่มาตามประมาณการค่ะ
ครับแล้วอย่างเงี้ยครับเงินที่เข้า ThaiESGX อย่างเงี้ยครับต้องถือขั้นต่ำ5ปีถูกไหมครับแล้วไม่ทราบว่าจะเป็นการจำกัดเม็ดเงินไม่ให้ไหลออกจาก LTF แล้วหรือเปล่าครับ
ต้องบอกว่าชัดเจนเนาะว่าการที่ภาครัฐให้ LTF เนี่ยมีโอกาสใช้ประโยชน์ทางภาษีอีกครั้งหนึ่งมันเป็นคำตอบที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าให้โอนเข้ามาใน ThaiESGX ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็แลกกันกับการที่ต้องถือนิดนึงอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าประมาณ5ปีนะคะแล้วก็ให้สิทธิ์ต่อเนื่องไป ปีแรกปีนี้ใช้ได้ 300,000 ต่อไปอีก4ปีปีละ 50,000 ก็คือให้อยู่แต่ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเพราะฉะนั้นหมายความว่าตอบโจทย์ก็คือว่าส่วนหนึ่ง ก็เพื่อที่จะเขาเรียกว่าปัจจัยมันมีหลายส่วนนะคะปัจจัยหนึ่งก็คืออยากจะให้นักลงทุนลงต่อเนื่องนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมาช่วยในเรื่องของเป้าหมายของประเทศเลยนะคะเป็นยุทธศาสตร์ประเทศที่สนับสนุนในเรื่องของ ESG ค่ะ
กองทุนที่เป็น SSF อะครับจะมีการขายโดยเฉลี่ยต่อปีเนี่ยอยู่ที่ 30,000 ล้านนะครับไม่ทราบว่าปีนี้เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับการที่ SSF อะครับโดนขายในปีนี้ครับ
จริงๆ SSF ยังไม่น่าจะได้ขายนะคะแต่ว่า ลงทุนเพิ่มเนี่ยเราเห็นการชะลอตัวของการลงทุนเพิ่มชัดเจนนะคะเพราะว่า ยังเป็นปีที่ถ้าเกิดสมมุติว่ารัฐ คือเรายังไม่ได้ไปคุยกับภาครัฐนะคะและยังไม่ทราบว่าจะได้ต่ออายุของ SSF หรือ SSF หรือเปล่านะคะถ้าได้ต่อก็อาจจะเห็นเงินไหลกลับเข้ามาแต่ถ้าเกิดไม่ได้ต่อก็จะ
ครับ
เกิดการชะลอการลงทุนในส่วนนี้ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ ยังมีเวลาที่จะเรายังพอคุยได้กับภาครัฐค่ะแต่คงต้องไป คุยนะคะแล้วก็อธิบายหรือว่า ชี้แจงกับภาครัฐให้ทราบถึงความต้องการหรือว่าเป้าหมายของการทำ SSF เหมือนกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยครับคุณชวินดานอกจากเรื่องที่ ESG Rating ที่จะอยู่ในตัวของหุ้นที่มีขนาดใหญ่หรือว่าหุ้นที่ได้เกณฑ์ ESG Rating ไปเนี่ยแล้วหุ้นที่บริษัทที่ไม่ได้ ESG Rating หรือเป็นบริษัทที่มีขนาดกลางขนาดเล็กอะครับจะมีแรงขายมากกว่าปกติไหมครับเพราะว่ากองทุนไม่ได้เข้าไปในการเพิ่มเม็ดเงินในบริษัทเหล่านั้นนะครับ
จริงๆ ต้องบอกว่า ThaiESGX เนี่ย เรามีเป้าหมายว่าอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 80% ลงในกลุ่มนี้ถูกไหมคะ อีก 20% ไปลงทุนใน
ครับ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อยู่ในกลุ่ม ESG หรือกลุ่มความยั่งยืนนะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่า
ครับ
หุ้นเหล่านั้นจะถูกทอดทิ้งถ้าเป็นหุ้นดี ปกติ Fund Manager หรือผู้จัดการกองทุนก็เลือกที่จะลงทุนในไม่ว่าจะเป็นบริษัทกลางหรือเล็กเนี่ยเราก็เลือกที่จะลงทุนถ้าบริษัทนั้นมีมูลค่าที่เหมาะสมกับเงินลงทุนที่เราจะใส่เข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นบริษัทที่ยังคงรักษาการเติบโตได้หรือรักษาคุณภาพของ ใน balance sheet ของเขาได้ดีเนี่ยก็ผู้จัดการลงทุนก็สามารถที่จะลงทุนได้ใน สัดส่วนที่เป็น 20% ของ Thai ESGX ค่ะและประมาณนั้นค่ะ
ครับคุณชวินดาแล้วถ้าเป็นบริษัทนะครับที่เคยติดโผอยู่ใน LTF แต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยเขาไม่ได้ ESG Rating เนี่ยตรงนี้เขาจะได้รับผลกระทบด้วยไหมครับ
คิดว่าไม่ได้มีส่งผลกระทบมากนะคะ แต่ความสนใจ ในบริษัทที่ไม่ได้รับ เรตติ้ง ในส่วนของ ESG เนี่ย ก็จะทำให้ความต้องการของผู้จัดการกองทุนเนี่ยเบาลง เพราะว่าโฟกัสหรือความการสนใจในของเราเนี่ยจะมุ่งไปที่ ThaiESG ไปในหมวดของกลุ่มของ ESG มากกว่านะคะ ซึ่ง อย่างที่เรียนว่าบริษัทเล็ก ไม่ได้หมายว่าถูกทอดทิ้ง เพราะถ้าเกิดเราดู
ครับ
จากที่เราทำเขาเรียกว่าทำศึกษามานะคะ ผู้ที่เป็น mid หรือ small cap เนี่ย จะมี rating ในส่วน ESG ที่เข้าข่ายผู้จัดการกองทุนลงทุนได้เนี่ย mid small mid cap นะคะ5 เซ็ต50 ตั้งแต่เซ็ต50 ถึง 100 เนี่ย จะมีประมาณ 70% ของ market cap ส่วนเล็กลงไปกว่านั้นน่ะมีถึง
ครับ
41% ของ market cap ก็ถือว่าไม่น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นกลุ่มที่สามารถลงทุนได้ และเป็นกลุ่มที่เราเห็นว่ามี rating หรือถูกจัดว่าเป็นหมวดของความยั่งยืนค่ะ
ครับ ทีนี้ครับคุณชวินดานอกจากเรื่องที่ผมถามไปเมื่อสักครู่ครับว่าเกรงว่าหุ้นที่ไม่ได้ติดโผ ESG Rating จะได้รับผลกระทบไหมทีนี้เรามาเขยิบในส่วนของที่เป็นหุ้นที่มี ESG Rating กันบ้างครับผมอยากถามเสริมครับว่าบริษัทที่มี ESG Rating เพิ่มเนี่ยจะได้พรีเมียมมากกว่าปกติไหมครับ
คำว่าพรีเมียมอาจจะใช้ไม่ได้ชัดเจนนักเหตุผล เพราะว่า เวลาเราเลือกลงทุนใน ESG ตอนนี้เรามีหุ้นที่เป็น ESG Rating นี่เป็นประมาณ 300 กว่าบริษัท ผู้จัดการกองทุนถ้าลักษณะที่เป็น
ครับ
Active Fund เนี่ย ไม่มีใครลงทุนเกิน100หุ้นแน่100ตัวแน่นะคะ เพราะฉะนั้น ถามว่า Demand มาอยู่ในกลุ่มนี้แน่ๆ ความต้องการมาอยู่ในกลุ่มนี้ที่ Fund Manager เลือกลงทุน แต่ไม่ใช่แค่ปัจจัย ESG อย่างเดียว จะเป็นปัจจัยเรื่องความแข็งแรงของงบการเงินนะคะ
ครับ
แล้วก็ความโปร่งใสหรือความ ตรงไปตรงมาของผู้บริหารนะคะ แล้วก็อัตราการเติบโตของบริษัทนั้น แล้วก็มูลค่าที่เหมาะสมของบริษัทนั้น ถ้าเกิดแพงไปแล้ว หรือว่าราคานั้นไม่เหมาะสมแล้ว PE สูงไปนะ หรือว่าการเติบโตไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดเนี่ย แล้ว book value หรืออะไรต่างๆที่ไม่ได้ อยู่ในระดับที่เราคิดว่าเราลงทุนได้ พวกนั้นก็จะไม่ได้รับพรีเมียมเหมือนกันนะคะ ขณะเดียวกันถ้าสมมุติว่าได้ทั้งหมดเลย
ครับ
คือได้ทั้งการเติบโตที่ดี งบการเงินที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มี PE ที่ค่อนข้างดี เป็นปัจจัยบวกพร้อมกับ มี label ของ ESG ด้วยเนี่ย เหล่านั้นก็จะได้โอกาสมากกว่า มากจาก Fund Manager กว่าบริษัทอื่นๆค่ะ
ครับนั่นก็คือหมายความว่านอกจากจะได้ ESG Rating แล้วบริษัทนั้นก็ควรที่จะมีผลประกอบการที่ดีถูกไหมครับรายได้โตกำไรโตแล้วก็มีกระแสเงินสดที่ดีใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับคุณชวินดาทีเนี้ยครับผมไปดูข้อมูลมาว่าในตัวดัชนี ESG ในตลาดหุ้นยุโรปอะครับมีดัชนี MSCI Europe ESG Leaders อะครับที่ดูท่าทางได้ผลบวกหลังจากที่ทางยุโรปครับได้มีมาตรการเกี่ยวกับ ESG เข้ามาไม่ทราบว่าหุ้นไทยอะครับที่มี ESG อะครับ จะได้ผลปรากฏการณ์แบบนี้เหมือนในยุโรปไหมครับ
มันต้องร่วมมือกันหลายฝ่ายนะคะ ตอนนี้เราเห็นว่าทิศทางที่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย และผลักดันให้ ESG เติบโตได้อย่าง แข็งแกร่งเนี่ย เราก็เชื่อว่าเราได้เห็นโอกาสนั้นนะคะ เพราะว่าจริงๆปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราดูเฉพาะหมวดที่เป็น ESG จริงๆ มันก็ ผลตอบแทนก็ slightly up ดีกว่าเซ็ตปกติอยู่แล้ว นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราผลักดันพร้อมๆกัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ regulator เรื่องของภาครัฐอะไรต่างๆ ที่ให้ความร่วมมือพร้อมๆกันเนี่ย เราก็เชื่อว่าจะส่งเสริมให้กับหมวดของ ESG นี่น่าสนใจ และอาจจะทำให้เกิดความ ต้องการในการลงทุนในหมวดนี้มาก ก็เป็นผลรับเกิดจากอันนี้ก็คือว่าจะมีคนเข้ามาให้ความใส่ใจ แล้วก็เข้ามาลงทุนในหมวดนี้ขึ้นค่ะ
ทีนี้ครับคุณชวินดาในส่วนของยุโรปไปแล้วทีนี้ถ้าในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐกันบ้างครับไม่ทราบว่าคุณชวินดามีภาพของตลาดหุ้นสหรัฐที่ได้ ESG Rating แล้วก็ได้พรีเมียมมากกว่าบริษัทปกติไหมครับอยากให้อธิบายตรงนี้เพิ่มเติมครับ
เวลาเราดูสหรัฐเราไม่ได้แยกสหรัฐออกมาเดี่ยวๆนะคะ แต่เราดู global market global
ครับ
equity fund ซึ่งมีสหรัฐเนี่ยเป็นน้ำหนักถึง 52% นะคะ ตรงนั้นเนี่ยมีความชัดเจนมากๆว่า
ครับ
หุ้นในสหรัฐที่มีถึง 52% ทั้งพอร์ตเลยของ global equity fund หรือ index เนี่ย ผลตอบแทนมี premium on top กับ benchmark หรือว่าตัว index ปกติของ global equity fund ค่ะ อย่างเช่นเราเห็นนะคะผลตอบแทนในส่วนซึ่งเป็น global equity เนี่ยในส่วนของ โลกซึ่งมีสัดส่วนที่เป็น หุ้นของสหรัฐเองเนี่ย มีผลตอบแทนย้อนหลังไปประมาณ 10 ปีนะคะ จะให้ผลตอบแทนอยู่ประมาณ 10.6% ขณะที่ Index ปกติเนี่ย จะให้ผลตอบแทนอยู่ประมาณ 8.5% เพราะนั้นก็ชัดเจนว่าการอยู่ในหมวด ESG น่าจะส่งผลกระทบเชิงบวกกับการลงทุนผลตอบแทนของกองทุนค่ะ
ครับนั่นก็คือหมายความว่าในโลกอนาคตถัดไปมากขึ้นการลงทุนในเรตติ้งที่มี ESG ประกอบด้วยก็จะมีนัยสำคัญหรือเป็นจุดที่เราควรจะพิจารณาด้วยถูกไหมครับคุณชวินดา
ถูกค่ะ เพราะจริงๆ เอาโดยเฉพาะในส่วนของ ESG ที่เรา สร้างกองทุนนี้มาเนี่ย คำว่ากลุ่ม ESG กว้างขึ้นนะคะ ไม่ใช่รวมแค่บริษัทที่สนใจสภาพแวดล้อม เปิดเผยคาร์บอนเครดิต
ครับ
ยังต้องมี Good Governance ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า Good Governance นี่สำคัญมากในสำหรับตลาดประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องได้อยู่ในหมวดของIOD ที่เรียกว่า Value Up คือจะต้องมี เขาเรียกว่ามี Good Governance ที่อยู่ใน percentage ที่ค่อนข้างสูงนะคะ ถึงจะได้เข้ามาอยู่ใน
ครับ
criteria ของคำว่ากลุ่ม ESG หรือกลุ่มของความยั่งยืน เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าจะเป็นการกลั่นกรองเบื้องต้นจากการคัดกรองในส่วนของกลุ่ม ESG ได้เข้มข้นและดีมากขึ้นจาก ในช่วงที่เราทำในอดีตที่ผ่านมาค่ะ
ครับ ทีนี้ในฟากของตลาดไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือสหรัฐที่ดูจะได้พรีเมียมจาก ESG แล้วครับคุณชวินดา หากเรามองกลับมาในตลาดหุ้นไทยกันบ้างครับ ในส่วนของบริษัทที่เป็นบริษัทขนาดเล็กกับบริษัทขนาดกลางครับจะมีแรงจูงใจอย่างไรบ้างครับให้บริษัทเหล่านี้สามารถเข้ามามีหรือมีผลประกอบการหรือมีการดำเนินธุรกิจ มีแรงจูงใจอย่างไรให้เขามาอยู่ในเกณฑ์ ESG Rating บ้างครับ
คือจริงๆต้องบอกว่า กองทุนไทยที่ได้เม็ดเงินจากนักลงทุนสถาบัน และมีความสนใจโฟกัสใน
ครับ
ESG เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะผู้ประกอบการทุกคน เวลาเป็นบริษัทจดทะเบียน มากหรือน้อยเขาก็ต้องการคนที่สนใจหุ้นที่จะลงทุนในหุ้นเขานะคะ หมวดหนึ่งที่เป็นความสำคัญที่จะผลักดันให้หุ้นเขามี
ครับ
value ก็คือนักลงทุนสถาบันซึ่งเป็นพวกกองทุนนะคะ เป็นหมวดหนึ่งที่จะเข้ามาลงทุน และเม็ดเงินที่จะเข้ามาช่วงหลังๆเนี่ย เราจะเห็นว่าอนาคตต่อไปเนี่ยจะโตในหมวดของคำว่ากลุ่มของความยั่งยืนมากขึ้น เพราะฉะนั้นจริงๆโดยอัตโนมัตินะคะ ทุกบริษัทจดทะเบียนจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องนี้ เพราะทุกคนเวลาเข้ามาเป็นบริษัทจดทะเบียนแล้วเนี่ย ต้องอยากได้ความสนใจจากนักลงทุนเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับหุ้นของตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ limit เฉพาะบริษัทเล็กหรือกลาง แต่จะทั้งตลาดที่จะต้องใส่ใจคำว่ากลุ่มของความยั่งยืน เพราะ หมวดเงินเม็ดเงินที่จะไหลเข้ามาในอนาคตจะไหลเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้มากกว่าหมวดอื่นๆค่ะ
สรุปแล้วก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นบริษัทขนาดกลางเล็กหรือใหญ่แบบไหนถ้าเข้ามาจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ควรที่จะทำให้การดำเนินธุรกิจเป็นไปตามครรลองของ ESG ถูกไหมครับเพื่อเป็นโอกาสแล้วก็สร้างความยั่งยืนให้กับการเติบโตของธุรกิจถูกไหมครับคุณชวินดา
สร้างความยั่งยืนสร้าง value ให้ตัวเองด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าผู้บริหารเองเนี่ยมีความใส่ใจเรื่องนี้จะเห็นว่าการที่เข้ามาอยู่ในหมวดของความยั่งยืนเนี่ย ไม่ได้มีผลเสีย แต่เป็นสิ่งที่ดีที่อนาคตเนี่ยจะสร้าง value เพิ่มเติมให้กับบริษัทด้วยซ้ำไปนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราเรียกว่าจะเป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับบริษัท จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไทยเลยค่ะ
ครับ ทีนี้ครับคุณชวินดาในเรื่องของการอัดเม็ดเงินในปีนี้ 2568 ครับคุณชวินดามันสะท้อนภาพตลาดหุ้นไทยที่อิ่มตัวไปแล้วหรือเปล่าครับที่จะต้องมีกองทุนเนี่ยเข้ามาเพื่ออุ้มตลาดหุ้นนะครับ
ถ้าสมมุติว่าพูดว่าตลาดหุ้นอิ่มตัวหรือยัง คำว่าอิ่มตัวเนี่ย มันคือบริษัทที่ไม่มีการเติบโตแล้ว
ครับ
นะคะแต่ว่าบริษัทจดทะเบียนในประเทศไทยยังมีการเติบโตอยู่ ยังเห็น revenue เติบโตอยู่ใน หลายกลุ่มของบริษัทจดทะเบียนในประเทศไทยและยังเห็น กำไรที่มีการเติบโตอยู่นะคะถ้าพูดว่าเศรษฐกิจประเทศไทยชะลอตัวหรือเปล่าเราเห็นความว่าชะลอตัว
ครับ
เพราะฉะนั้นการตัดสินใจลงทุนของนักลงทุนทุกหมวดโดยเฉพาะนักลงทุนกลุ่มที่เป็นสถาบัน และนักลงทุนต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าเขาก็ต้องดูหลายมิตินะคะดูว่าเศรษฐกิจภาพรวมเราเติบโตไหม ดูว่าบริษัทจดทะเบียนของเราเนี่ยอยู่ใน ภาวะไหนมูลค่าดีเพียงพอที่จะเข้ามาลงทุนหรือเปล่า แล้วก็ดูว่าโอกาสที่บริษัทในเมืองไทยเนี่ยหรือว่าบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีโมเดลในการดูแลบริษัทจดทะเบียนให้ดีขึ้นเนี่ยเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเหล่านี้เป็นองค์ประกอบของการตัดสินใจ ในการลงทุนของผู้จัดการกองทุนทั้งในและต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตลาดหุ้นไทยตกลงมาเยอะๆมันก็จะเป็นโอกาสเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าหุ้นในประเทศไทยเนี่ยหุ้นจดทะเบียนประเทศไทย ยังมีโอกาสเติบโต และถ้ามี value ที่ต่ำอย่างปัจจุบันนี้เราต้องบอกว่า
ครับ
index ของเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างอยู่ใน โหมดที่ลงมาต่ำ เพราะฉะนั้นvalue ที่ดีขึ้นหรือมูลค่าที่น่าลงทุนเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะคะเพราะฉะนั้นนั้นก็จะเป็นตัวดึงความสนใจให้มีเม็ดเงินไหลกลับเข้ามาในตลาดได้นะคะ
ครับ
มันมีการอิ่มตัวหรือเปล่าขึ้นกับศักยภาพของแต่ละบริษัทด้วยเราอาจจะมองว่าประเทศไทยเองไม่มีหมวดอุตสาหกรรมที่เป็นอนาคตของโลกโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีแต่ไม่ได้หมายความว่าเราถึงทางตันนะคะเพราะเรายังมีบางหมวด
ครับ
หลายหมวดที่เรายังสามารถเสริมสร้างศักยภาพของการ ในแง่ของ revenue ผลตอบแทนที่เป็น net profit ให้กับบริษัทเหล่านั้นได้นะคะ คราวนี้เนี่ยอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะทั้งหมดทั้งปวงด้วยนะคะ เชื่อว่าบริษัทเหล่านั้นเนี่ย เรามีบริษัทเยอะแยะมากในตลาดหลักทรัพย์ ก็จะมีบางกลุ่ม ที่สามารถสร้างความยั่งยืนหรือสร้างการเติบโตต่อเนื่องได้ แต่มีบางกลุ่มที่อาจจะต้อง รอทิศทางของ เศรษฐกิจโดยทั่วไปบางคนต้อง rely หรือพึ่ง การส่งออกหรืออะไรต่างๆอันนี้อาจจะได้รับผลกระทบ แต่ถ้าเป็นหมวดที่พึ่งพาในประเทศก็อาจจะยังรักษาการเติบโตได้ ถ้าเศรษฐกิจโดยภาพ เรายังสามารถ ไปต่อได้โดยที่เขาเรียกว่ายังไม่ถดถอยนะคะ GDP เรายังเติบโตได้
ครับ
แต่อาจจะเติบโตได้ในระดับที่ไม่สูงนัก แต่ก็ยังมีการเติบโต บริษัทจดทะเบียนถึงแม้เติบโตไม่ได้เป็น2ดิจิตเหมือนในอดีต แต่ก็ยังมีการเติบโต เพราะฉะนั้นเหล่านี้เนี่ยถามว่าถึงทางตันหรืออิ่มตัวหรือยังสำหรับมุมมองของเราก็ยังไม่ถึงกับเรียกว่าอิ่มตัวนะคะ ยังมีโอกาสที่จะโตแต่อาจจะโตในลักษณะชะลอตัวค่ะ
ครับวันนี้นะครับเราก็ได้ข้อมูลแล้วก็รายละเอียดมากครับว่า หลังจากที่กองทุน ThaiESGX นะครับได้ลงทุนได้อัดเม็ดเงินหรือว่าเพิ่มเม็ดเงินใหม่เข้ามาในตลาดหุ้นไทยนะครับทางคุณชวินดาก็ได้ให้ข้อคิดเห็นว่ามีบางอุตสาหกรรมที่ยังมีโอกาสในการเติบโตแม้ว่าในช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยจะซบเซาลงบ้างแต่ว่าโอกาส ก็สามารถเลือกได้จากอุตสาหกรรมที่ไม่ได้รับผลกระทบจากปัจจัยเศรษฐกิจโลกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณชวินดามากครับที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
Megaten Health รวมเป็นเจ้าของ 10 หุ้น Healthcare Megaten Health A กองทุน Megaten Healthcare ชนิดสะสมมูลค่า Megaten Health RMF กองทุน Megaten Healthcare เพื่อการเลี้ยงชีพ โดยมีนโยบายการลงทุนแบบ Rule-Based Approach ลงทุนในตราสารทุน และหรือใบรับฝากหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกา ของบริษัทที่จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กหรือตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ หรือตลาดอื่นใดในประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวข้องกับสุขภาพ และเป็นหลักทรัพย์ที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มหมวดอุตสาหกรรม Healthcare โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่า80%ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน ทั้งนี้กองทุนจะลงทุนในรูปของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และไม่ป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ โดยคัดเลือกหลักทรัพย์ที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมย่อย 5 กลุ่ม ได้แก่ เทคโนโลยีการดูแลสุขภาพ เทคโนโลยีชีวภาพ เภสัชกรรม เครื่องมือและบริการด้านวิทยาศาสตร์ชีวภาพ อุปกรณ์ดูแลสุขภาพ โดยผู้จัดการกองทุนจะพิจารณาเลือกลงทุนในตราสารทุนของบริษัทข้างต้น จากมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดขนาดใหญ่ และมีสภาพคล่องจำนวน 10 บริษัท เช่น Eli Lilly บริษัทผู้ถือครองส่วนแบ่งการตลาดส่วนใหญ่ กลุ่มยาเบาหวานและลดน้ำหนัก Merck & Co บริษัทผู้ถือครองส่วนแบ่งการตลาดส่วนใหญ่ กลุ่มยาภูมิคุ้มกันบำบัดสำหรับมะเร็ง AstraZeneca ยาโรคหัวใจล้มเหลว และการลงทุนด้าน Cell and Gene Therapy Abbott Laboratories ผู้ผลิตอุปกรณ์ตรวจน้ำตาลในเลือดแบบไม่ต้องเจาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน Intuitive Surgical ผู้ผลิตตลาดหุ่นยนต์ผ่าตัดรายใหญ่ กองทุนมีการลงทุนในต่างประเทศ มีความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน และอาจมีการลงทุนกระจุกตัวในหมวดอุตสาหกรรมเฮลท์แคร์จึงมีความเสี่ยงที่ผู้ลงทุนอาจสูญเสียเงินลงทุนจำนวนมาก สำหรับผู้สนใจสามารถศึกษารายละเอียดและเริ่มต้นลงทุนได้ที่บลจ.ทาลิสหรือ www.talisam.co.th และผู้สนับสนุนการขายหลายราย คำเตือน การลงทุนในกองทุนรวมตราสารแห่งทุนอาจมีความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาหลักทรัพย์ กองทุนรวมนี้มีลักษณะเฉพาะและความเสี่ยงเฉพาะ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะ เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงของกองทุนรวมก่อนตัดสินใจลงทุน และควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ทางภาษี ที่ระบุไว้ในคู่มือการลงทุนของกองทุน RMF กรณีไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขทางภาษีของกรมสรรพากร ผู้ถือหน่วยลงทุนจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี และจะต้องคืนสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่เคยได้รับภายในกำหนดเวลา นอกจากนี้อาจต้องชำระเพิ่ม และหรือเบี้ยปรับตามประมวลรัษฎากร ผลการดำเนินงานในอดีต การเปรียบเทียบผลการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต